อะไรครับก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของธรรมชาตินะฮะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสายเดินป่าแคมปิ้งครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ครับอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเปิดแล้วนะครับหนึ่งกรกฎาคมก็กิจกรรมการท่องเที่ยวในช่วง Green Season ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ พร้อมด้วย ทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวก็ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดแรกนะครับที่เดินทางมาจากหลากหลายภูมิภาคทั่วไทยอย่างเช่นที่จังหวัดพัทลุงก็มานะครับมีจังหวัดนครพนมจังหวัดพะเยากรุงเทพมหานครพร้อมด้วยของที่ระลึกนะครับอย่างหมวก Amazing Thailand ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมเปิดฤดูกาลภูสอยดาวในครั้งนี้ครับ
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับครอบคลุมอยู่ในท้องที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาดท้องที่ตำบลม่วงเจ็ดต้นตำบลนาขุมตำบลบ้านโคกอำเภอบ้านโคกตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์และตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกเป็นป่าไม้ที่สมบูรณ์ครับปกคลุมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารยอดสูงสุดของภูสอยดาวสูงจากระดับน้ำทะเลครับ สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตรซึ่งสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยอุทยานแห่งนี้ครับมีจุดเด่นที่น่าสนใจเป็นแรงดึงดูดได้แก่น้ำตกภูสอยดาวเป็นน้ำตกห้าชั้นครับการผจญภัยสู่ลานสนสามใบอันสวยงามมีเนื้อที่ลานสนประมาณ หนึ่งพัน ไร่มีความสวยงามมีถนนลาดยางครับเข้าถึงพื้นที่ให้สะดวกสบายในการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับมีเนื้อที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ไร่หรือว่า สองร้อยจุดหนึ่งแปด ตารางกิโลเมตรเป็นอุทยานที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ
วันนี้ ออกมาเชิญชวนนะครับให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างๆสายธรรมชาติได้มา ขึ้นภูสอยดาวซึ่งวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันเปิดภูสอยดาวให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชม ภูสอยดาวมีอะไรดีนั้นนะครับก็อันที่หนึ่งนะครับอยู่ บนยอดดอยที่สูงหนึ่งในสี่ของประเทศไทยนะฮะอันนี้ก็สิ่งที่น่า น่ามาเยือน สองในสภาพภูมิอากาศที่จะได้รับความชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับในบริเวณลานสนนอกจากนี้ ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ชมดอกหงอนพญานาคนะครับอันนี้ที่เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุตรดิตถ์และของภูสอยดาว ซึ่งช่วงที่ดอกจะบานนะครับบานมากที่สุดก็คือตั้งแต่เดือน สิงหาถึงกันยา แต่ในช่วงกรกฎาคมก็มีบานแล้วนะครับบางบางส่วนแต่ถ้าจะ ชมที่เป็นทุ่งดอกหงอนพญานาคได้เลยเนี่ยก็สิงหา กันยานะท่านจะได้เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวมาขึ้นภูสอยดาวและอยากรู้ว่าจะสอยดาวได้ขนาดไหนอย่างไรก็ต้องมาเยือนนะครับ